อู้ ดอกใหญ่แท้ เบิ่ง อยากให้ทุกคนเบิ่ง เบิ่งแหน่ เห็ดแหม ตาสะออนบ่ ปานว่าปลูกไว้เด้อเดี๋ยวนี้ เบิ่งเห็ดแหน่พู้นน่ะ เรียงใส่หลายอยู่ พู้นน่ะ ปานปลูกไว้เด้อเดี๋ยวนี้ มีแต่เห็ดทั้งนั้น บ่ทันได้เก็บเด้ สิถ่ายให้หมู่เบิ่งพู้น เห็ดผึ้งแม่มด จะแม่นหลายพู้น
You take this.
ใส่ ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งก่อนพู้นน่ะ ดอกตะมุติมิอยู่พู้นน่ะ เต็มอยู่พู้น เบิ่ง ทางพี้